ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่จินฮีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by Korea ค่ะ วันนี้แม่จินฮีก็ไปสวนนะคะ ไปเก็บถั่วมา ปรากฏว่าแมลงหนอนมาเจาะกินผลนะคะ ก็เลยจะมาทำน้ำยาไล่แมลงไล่หนอนแบบใช้น้ำยาชีวภาพที่มีในครัวเรือนค่ะ ทานแล้วปลอดภัยทั้งคนใช้และคนทานด้วยนะคะ สำหรับพืชผักสวนครัวของเราปลอดสารเคมี มีอะไรบ้างนั่นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำน้ำยาไล่แมลงแบบใช้สูตรง่ายๆ หาได้จากครัวเรือนนะคะ โดยมีเหล้าค่ะ เหล้าของเราถ้ามี สี่สิบ ดีกรีก็ยิ่งดีนะคะ แล้วก็รสเหล้านี้จะมีรสขมแล้วก็กลิ่นฉุน ทำให้หนอนไม่ชอบนะคะ หนอนกินก็เมาค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกาแฟแล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำส้มสายชูค่ะ เราจะใส่สี่อย่างนี้รวมกันนะคะ สำหรับสูตรไล่แมลงของพวกเรานี้นะคะ จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าทำซ้ำๆเดิมๆ หนอนและแมลงก็ฉลาดนะคะ ดื้อยามันก็จะไม่ได้ผลค่ะ เราจะต้องเพิ่มปริมาณยาขึ้นเรื่อยๆ จากผลการทดลองก็ทำให้ต้นถั่วของเราเขียวงามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้กาแฟแบบเพียวๆ ไม่มีน้ำตาลนะคะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนค่ะ กาแฟนั้นจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ กาแฟนั้นจะมีรสขมค่ะ ขมเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ พอดีเมื่อกี้ไม่เต็มช้อนก็เลยต้องใส่เพิ่มอีกค่ะ ต่อไปเราก็จะเติมเหล้าขาวลงไปนะคะ ถ้าได้ดีกรี สี่สิบ ดีกรียิ่งดีค่ะ ใส่ลงไปประมาณหนึ่งแก้วค่ะ อันนี้เราไม่มีแก้วเราก็กะประมาณเอานะคะ ได้เหล้าขาวไทยยิ่งดีนะคะ เพราะว่ามันมีรสขม หนอนแค่ได้กลิ่นก็เวียนหัวแล้วค่ะ ต่อไปก็จะใส่น้ำยาล้างจานหนึ่งช้อนนะคะ เป็นสารจับใบ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูหนึ่ง หนึ่งช้อนค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วค่อยเติมน้ำลงไปหนึ่งฟอกกี้นะคะ หนึ่งฟอกกี้นี่ก็ใช้น้ำประมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ ในการใช้น้ำยาไล่แมลงแบบชีวภาพนี้เหมาะสำหรับในการปลูกพืชในครัวเรือน ปลูกในกระถางหรือปลูกในแปลงเล็กๆในบ้านนะคะ ปลูกไว้รับประทานเองค่ะ ถ้าปลูกเยอะๆแบบเพื่อจำหน่ายเป็นไร่สิบไร่นั้นคงไม่เหมาะและก็ไม่คุ้มด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้บ่อยนะคะ ต้องใช้ในปริมาณมากๆ ไม่คุ้มกันเลยค่ะ จากผลการทดลองนำเอาทั้งสี่อย่าง กาแฟ น้ำยาล้างจาน เหล้าขาว แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ มาผสมลงไปในป๊อกกี้ เติมน้ำ ห้าร้อย มิลลิลิตรลงไปให้เต็มค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปฉีดทุกทุกวันนะคะ ทุกเช้าหรือเย็นก็ได้ค่ะ เราจะฉีดทุกวันเพราะว่าฤทธิ์ของกาแฟนั้นมันก็จะระเหยเร็ว ก็ทำให้ เราจะต้องทำบ่อยๆนะคะ เพราะว่าแมลงนั้นมันดื้อยาด้วยนะคะ ฉีดทุกวันค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อพืชด้วยนะคะ เราได้ทำการทดลองมาแล้วค่ะ สำหรับถั่วก็สามารถเก็บมารับประทานได้เลยค่ะ ปลอดสารนะคะ หลังจากที่เราใช้ฉีดประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ พวกหนอนแมลงก็มีน้อยลงค่ะ ก็จะสังเกตดูที่ผลของถั่วนะคะ ก็จะไม่ ไม่มีแมลงกัดกินนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ไปแล้วถั่วไอ้พวกแมลงอย่างดื้อยา เราก็เพิ่มปริมาณกาแฟแล้วก็เหล้าลงไปอีกนะคะ เพราะว่าเป็นการทดลอง กับพวกแมลงต่างๆด้วยนะคะ พวกหนอนแมลงต่างๆนี่มันฉลาดนะคะ ถ้าหมดกลิ่นเมื่อไหร่มันก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะ เราจะต้องฉลาดกว่าหนอนและแมลง เราจะเปลี่ยนสูตรใหม่ไปเรื่อยๆค่ะ ในการใช้ยาชีวภาพเราจะต้องใช้บ่อยๆนะคะ ใช้ทุกวันหรือวันเว้นวันมันถึงจะได้ผลค่ะ เพราะว่าไม่ใช่สารเคมีนะคะ ฤทธิ์และกลิ่นของน้ำยาชีวภาพนี้ก็จะระเหยเร็วนะคะ ก็ทำให้หนอนแมลงกลับเข้ามาทำลายผักของเราได้ง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วจะต้องทำบ่อยๆ อันนี้เป็นต้นถั่วของเราที่ผ่านการทดลองฉีดไปแล้วสามรอบนะคะ จะเห็นว่าใบเขียวแล้วก็ฝักก็งามนะคะ แสดงว่าก็ได้ผลในระดับหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับศัตรูพืชของถั่วอยู่นะคะ ก็ลองนำไปใช้ดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ก่อนจากกันก็ขอกำลังใจช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ